ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วเขียวแดงเลือดหมู มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางมีมากกว่าที่คุณคิด
ประวัติ มหาลัยของรัฐ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง มหาลัยราชภัฏลำปาง มีชื่อเดิมอยู่ว่า วิทยาลัยครูลำปาง ก่อตั้งเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2514 ด้วยรองศาสตราจารย์ ดร.สมเกียรติ สายธนู ตราสัญลักษณ์ของมหาลัย สัญลักษณ์เป็นรูปวงรีสองวง ระหว่างวงรี ส่วนบนเป็นอักษรภาษาไทยว่า มหาลัยราชภัฏลำปาง ส่วนล่างเขียนเป็นอักษรภาษาอังกฤษว่า Lampang Rajabhat University ภายในวงรี ด้านในมีตราเป็นรูปพระราชลัญจักรประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 รอบวงจักรมีรัศมีเปล่งออกโดยรอบ เหนือจักรเป็นรูปเศวตฉัตรตั้งอยู่ที่บนพระที่นั่งอัฐทิศ แปลความหมายว่าทรงมีพระบรมเดชานุภาพในแผ่นดิน คติธรรมประจำมหาลัย วิริเยนะ ทุกขมะเจติ หมายถึง ล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร สีประจำมหาลัย สีแดงเลือดหมูและสีเขียว หมายถึงความกล้าหาญที่จะใช้ความคิด สติปัญญา และความงอกงามแห่งปัญญา ดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัย ดอกกาสะลอง หรือดอกปีบ ปรัชญา มหาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น วิสัยทัศน์ จะเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของภาคเหนือที่ผลิตบัณฑิต และบริการวิชาการเพื่อการสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น มหาลัยของเรามีทั้งหมด 6 หลักสูตร 6 คณะ เราไปดูกันเลยค่ะ คณะที่ 1 คณะครุศาสตร์ คณะที่ 2 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะที่ 3 คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะที่ 4 คณะเทคโนโลยีการเกษตร คณะที่ 5 คณะวิทยาศาสตร์ และคณะสุดท้ายเป็นคณะที่เราเรียนอยู่ คณะวิทยาการการจัดการ
ค่ะ หลังจากที่รับชมเรื่องราวเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางของเราไปแล้วนะคะ ทางเราอยากจะแนะนำคณะดีๆ พร้อมสาขาที่เรากำลังศึกษาอยู่นะคะ นั่นก็คือคณะวิทยาการจัดการสาขาวิชาการบัญชีค่ะ รับรองได้เลยนะคะ ว่าจะได้รับความรู้และประสบการณ์ที่สามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้เลยค่ะ เราไปรับชมกันเลยนะคะ
คณะวิทยาการจัดการ ความหมายของสัญลักษณ์ เครื่องมือหรือสิ่งที่จะนำพาให้มุ่งตรงไปยังเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล รวมถึงนำทางไปสู่การค้นพบและการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ ปรัชญาบูรณาการองค์ความรู้สู่การพัฒนาท้องถิ่น วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้เพื่อพัฒนาท้องถิ่น พัฒนาวิชาการสู่สากล โดยคณะวิทยาการการจัดการมีทั้งหมด 10 สาขา ดังต่อไปนี้ 1. สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 2. สาขาวิชานิเทศศาสตร์ 3. สาขาวิชาการตลาด 4. สาขาการจัดการโลจิสติกส์และธุรกิจระหว่างประเทศ 5. สาขาวิชาการการจัดการ 6. สาขาวิชาการท่องเที่ยว 7. สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจ 8. สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก 9. สาขาวิชาการจัดการธุรกิจดิจิทัล 10. สาขาการบัญชี
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ชื่ออาจารย์ทิติการสุริยสารนะคะ เป็นอาจารย์ประจำอยู่สาขาวิชาการบัญชี คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีที่จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับสาขาวิชาการบัญชีของเราให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ ปัจจุบันสาขาวิชาการบัญชีของเราได้ทำการเปิดการเรียนการสอนจำนวน 3 หลักสูตรนะคะ โดยหลักสูตรแรกคือหลักสูตรบัญชีบัณฑิตค่ะ สำหรับนักเรียนที่จบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ หรือชั้นปวช นะคะจำนวนหน่วยกิตในการเรียนก็คือ 127 หน่วย หรือใช้เวลาระยะเวลาในการศึกษา 4 ปีนะคะ หลักสูตรที่ 2 คือหลักสูตรบัญชีบัณฑิตต่อเนื่องค่ะ สำหรับนักเรียนที่จบระดับชั้นปวส ค่ะ จำนวนหน่วยกิตในการเรียนการสอนคือ 82 หน่วยกิตค่ะ ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาคือจำนวน 2 ปีนะคะ และหลักสูตรที่ 3 คือหลักสูตรบัญชีมหาบัณฑิตค่ะ เป็นหลักสูตรปริญญาโทนะคะ ใช้ในการเรียนการสอนจำนวน 2 ปีค่ะ แต่ในสาขาของเรานะคะก็ได้ทำการจัดแผนการเรียนเป็นพิเศษสำหรับนักศึกษาที่ต้องการเรียนทั้งหลักสูตรปริญญาตรีและปริญญาโทนะคะ จัดแผนการเรียนในระยะเวลาการศึกษา 5 ปีค่ะ แล้วก็จะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทค่ะ ก็สุดท้ายนี้ดิฉันก็อยากเชิญชวนนักเรียนนะคะ หรือผู้ที่สนใจเข้ามาทำการศึกษาในสาขาวิชาการบัญชีของเรานะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชมเรื่องราวเกี่ยวกับมหาวิทยาลัย คณะและสาขาไปแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นแนวทางเลือกที่ดีให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนค่ะ หากสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เว็บไซต์มหาวิทยาลัยเลยค่ะ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราเพื่อก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง สาขาวิชาการบัญชีที่มีคุณภาพสำหรับคนรุ่นใหม่
หวังว่าจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ บ๊ายบาย